อยู่กับผม Bon Ball เข้าเรื่องกันเลยนะครับ กับการอัปเดต patch ใหม่ที่จะถึง 30 ตุลาเดาว่า 30 เนอะหรือไม่ก็ 1 พฤศจิกายนนะครับนะครับ ก็เรื่อง Battle Pass ก่อนเลย Battle Pass เข้าแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้องการเงินสนับสนุนนะครับ คนที่สนับสนุน Battle Pass นะครับ สายฟรีอยู่ได้ได้เรือดำน้ำแน่นอน นะครับ แล้วก็สายเติม 250 ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับสำหรับระดับกลางและระดับสูงเนี่ยนะครับเป็น VIP Premium เนี่ยนะครับประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ ก็ใครมีเงินก็สนับสนุนได้เลยของพรีเมียมใช้ได้อยู่นะครับสำหรับคนที่เติมนะได้ปืนฮีโร่ด้วย แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ถามว่าผมเติมไหมอาจจะเติมนะครับ ส่วนในเรื่องของพรีเมียมนะครับทำ quest รายวันนะครับ จะได้ 30 BP มาอัปเกรด หลอดพรีเมียมนั่นเอง ก็เอาง่ายๆ ใครอยากได้เรือดำน้ำ SMX นะครับ 25 เนี่ย ก็ต้องทำ quest กันหน่อยนะครับ สายฟรีได้รับแน่นอนนะ ไม่ต้องเติมด้วย แล้วก็ได้เงินด้วยคุ้มนะครับสำหรับถามว่าสายฟรีมีดียังไงไปดูกัน อย่างแรกเงิน 10 ล้านนะ100อัปเกรด 200 repair kit 1,000 โกทองอ่ะ 1,000 ทองอ่ะ คุ้มอยู่นะ Railgun Marine FAXX ทอง New Submarine นั่นเอง เติม 250 บาทประมาณนี้เนาะ30 ล้าน 250 อัปเกรด 400 repair kit 100 เติมอาวุธ 4,000 ทองเนี่ย4 day Premium อิตาลีคาวัว Railgun อามัตมาริน กิฟก้ากิฟก้า8ล้านกว่า FA ทองนะครับ โคลิซิยา X51 Wave Rider เฮลิคอปเตอร์ 2 ลำ New Submarine แค่นี้ก็คุ้มแล้ว 250 บาท ไปดูอัน VIP Premium กัน VIP ก็จริงๆเลยนะ 40 ล้านดอลลาร์นะ 250 อัปเกรด 40 400 ดิ 400 repair kit 100 เติมอาวุธ 6,000 ทอง 4 พรีเมียม ไม่เจ็ดไปเลยวะ อิตาลีคาวัว Railgun อามัตมารินกิฟก้า FAXX โคลิซิยา Wave 51 Raider 3 เฮลิคอปเตอร์ มีฮอทองด้วยนะ ฮอ Legend อ่ะ เรือดำน้ำ ปืน Legend โอ้โห ปืน Legend อะไร ปืนฮีโร่ <laughs> EMRG นะ โคตรเด็ดนะครับ อย่าลืมนะครับ ที่เด็ดที่สุดก็คือเรือดำน้ำนั่นเองนะครับไปดูเรือดำน้ำกัน สำหรับเจ้า SMX 25 เรือที่จะหลุดมานั้น ข่าวน้อยมากว่ามันจะหลุดว่ามีอาวุธอะไรแต่แน่ๆมี AA 2 ป้อมนะครับนะจรวดนั้นผมว่าน่าจะมาสัก 6 ป้อมได้ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งตอร์ปิโดอีกนะ ฝั่งละ 2 ข้างอาจจะเป็นตอร์ปิโดพิเศษหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะสำหรับรางวัล Battle Pass อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ส่วนอันต่อไปอีซูโมะนะครับ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง เป็นเรือพิฆาตหรือเปล่าใช่ไหมผมอ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้มีรูปออกมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ผมว่าน่าจะเข้าพร้อมกัน patch นู้นหรือเปล่า patch หลังอัน Enterprise นะ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะน้อง ในเรื่องต่อไปก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะลำใหม่ นะครับ ที่จะเข้ามา โอ้เท่ใช้ได้ อันนี้ก็อยู่บน izumo หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมมันคือ izumo ใช่ไหม izumo เนี่ย JS izumo นะ สำหรับเจ้ามัดวันเนี่ยโอ้โหมันก็ใช้ได้อยู่นะแรงใช้ได้อยู่นะดูดิ รู้สึกจะเป็น missile หมดเลยหรือเปล่าครับเนี่ยน่าจะใช่นะ เป็น missile หมดเลยทุกอย่าง นะครับยิงใช้ได้เลยเนี่ยโอ้ยิง missile ไปโอ้ได้อยู่นะแรงอยู่โอ้โหอันนี้ก็คือกำลังจะเข้ามานะครับนะไม่รู้ว่าเข้ามา patch นี้ด้วยหรือเปล่า แต่เขาวอลไม่เห็นก็น่าจะเข้าแหละอะไรที่วอลไม่เห็นเข้าหมดแหละผมว่าอย่างนั้น นะครับมันก็เท่ใช้ได้เลย แต่เสียดายอยากให้บังคับได้3ลำบังคับได้ทีละลำนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นของเรื่องของเฮลิคอปเตอร์นะที่จะเข้ามานี่ ยิง bomber ได้ยิงโดรน มายิงโดรนเบาจังวะ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการยิง มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการเบรกขณะยิงนะแม่ใช้ได้เลยนะผมว่าโอเคเลยนะ ก็ดูเท่ใช้ได้นะครับอ้อมันเป็น CVX นั่นเองนะครับน้องๆ <laughs> ไม่ใช่ JS izumo นะครับนะดูการยิงครับโอ้โหยิงรัวใช้ได้ปะล่ะ เราบังคับว่าเราจะหยุดยิงตอนไหนก็ได้นะครับมันไม่ต้องยิงจนหมดแม็กเหมือนแต่ก่อนแล้ว นะครับก็ถือว่าดีเลย นะครับ ก็ถือว่าสำหรับใครที่ชอบเล่นเฮลิคอปเตอร์เนี่ย จัดว่าดีเลยนะ อันนี้ก็ AP Phoenix นะครับที่จะเข้ามา ไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะเข้านะ ดูดิโอ้โหอลังการงานสร้าง รุนแรงใช้ได้ นะครับแต่อาวุธเหมือนไอ้นี่เลยอะ AH1 อะไรนั่นเลยอะลำเมื่อกี้หรือว่ามันเป็นลำเดียวกันวะ <laughs> เหมือนกันเด้เลยอาวุธ โอ้โหแต่ก็ยิงโอ้โหยิงรัวอย่างนี้ตายแล้วยิงรัวอย่างนี้ตายห่าเลยนะผมว่าตายห่าแน่ๆ นะครับนะ โอ้ยิงจัดจ้านมากเซอร์กีเขาบอกว่านะมีเรือ KDX 3 จะเข้าเนาะเครื่องบิน A10 Thunderbolt 2 นะ Scorpion Helicopter แล้วก็เจ้า เรือมันบรรทุกเครื่องบินเฮ้ยบรรทุกฮออิซุโมะนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่เขาคิดตลอดว่าจะเอาอะไรเข้าคอนเทนต์อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของเรือเนี่ยผมว่าโอเคเลย ต่อไปเป็นฟีเจอร์ใหม่ถ่ายภาพยนตร์ก็คือกดซ่อน interface หมดเลยนะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยทำคลิปเงี้ยโคตรเฟี้ยวดิอีกหน่อยทำเป็นหนังได้เลยเนี่ย นะครับโอเคเลยอะสำหรับ interface นี้ผมชอบมากนะครับนะโอเคต่อไปเราไปดูกันต่อครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยเนาะ นะสำหรับข่าวเรือ USS Enterprise CVN 80 นะครับนะ สำหรับเจ้าเรือนี่ โอ้โหอลังการงานสร้างมาก นะครับมันดูโหดร้ายทารุณสำหรับผู้เล่นใหม่มากนะครับถ้าขึ้นมา tier 3ก็ต้องมาเจอไม่รู้จะถูกย้ายไป tier 4จริงหรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ CVN 80 นะครับ CVN 80 นะครับมีด้วยกันเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ย ก็คือปืนระเบิด เครื่องบินขับไล่ โอ้เครื่องบิน B-21 ด้วยป่ะน่ะโดรน โอ้คือมันมีครบเลยอะ bomber เครื่องบินขับไล่เครื่องบินจู่โจม นะครับแล้วก็โดรนนะครับเฮลิคอปเตอร์ โอ้โหมีครบเลยทุกอย่างสัพเพละมีหมดเลย ลำนี้เขาให้หมดเลย ก็มีด้วยกันก็คือ1 bomber strike fighter fighter โดรนเฮลิคอปเตอร์5 autocannon เลยนะโหดมากแล้วก็6 AA นะครับ ถือเป็นอะไรที่โคตรอลังการเลยยอมเขาจริงๆยอม ก็ตามนี้เดี๋ยวก็จะมี gameplay ปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับก่อนอัปเดตจริงเหมือนเดิมทุกอย่างแหละไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนนะครับดูดิ นะครับก็คิดง่ายๆว่าเป็น Gerald R. Ford อัปเกรดแล้วกันเนาะทางน้องและข่าวสุดท้ายสำหรับ USS Enterprise ก็คืออาจจะมาจริงๆนะครับแผ่นนี้นะแล้วก็ราคาอยู่ที่120ล้านดอลลาร์ โอ้พระเจ้านึกว่าจะขายเป็นทองแต่ขายเป็นเงินโคตรเฟี้ยวเลยครับน้องๆไงเก็บเงินรอสตาร์ทรอ5วันที่เหลือได้เลยนะเผื่อมันจะมา patch นี้นะจ้าน้องๆโอเคพูดถึงส่วนที่ยังไม่เข้าแล้วเขาน่าจะลืมนะครับน่าจะเป็น MiG 41 แล้วก็ SU 75 ของรัสเซียนั่นเองไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่าสำหรับสองลำนี้เนาะแต่ผมอยากให้มันมานะจะได้มีเครื่องบินไปต่อสู้กับฝั่งอเมริกาบ้างนะครับ และส่วนที่เหลือก็คือพวกปืนที่นำมาของรัสเซียปืน RBU อะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ปืนอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่ง AA นะครับนะ แล้วก็ปืนใหญ่ นะครับของรถถังนะครับรถถังเขาทำแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะครับเขาต้องการกำลังสนับสนุนอยู่อย่าลืมอุดหนุน Battle Pass เขาแล้วกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ทุกคนรอคอยเมื่อมีรถถังก็ต้องมีอู่ต่อเรือ นะครับนี่ครับเป็นไงครับใกล้นะเขาวางแผนไว้เป็นแบบนี้ก็น่าจะออกแบบนี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ต้องรอดูกันอีกทีนึง spoil ออกมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับใครอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับหรืออะไรเพิ่มเติมอยากรู้อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะครับวันตอนเย็นวันต่อไปผมจะมาตอบนั่นเองนะครับโอเควันนี้ Bon Bon Channel นะครับเกี่ยวกับ Daily News วันนี้นะครับขอไปก่อนนะครับขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับสำหรับใครที่มาใหม่ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้คลิปดันไปข้างบนด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนี้นะครับแล้วก็โชคดีครับทุกคนเจอปืน แล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะดูคลิปแล้วก็ช่วยกดไลค์ดันคลิปขึ้นไปให้หน่อยนะพี่น้องประชาชนนะบอลจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะน้องๆนะ แล้วก็เราจะทำตามสัญญา